อ่ะก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ชาวเลื่อยยนต์ กะคลิปนี้พี่น้องไม่มีอะไรมากมาย ก็พอดีว่ามีไอ้ เอฟ ซี เลื่อยยนต์นี่แหละเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถาม ก็สำหรับมือใหม่นั่นน่าจะเป็นมือใหม่นั่นแหละสำหรับมืออาชีพ มือเก่ามือเก่าแล้วก็เขาก็คงจะไม่ถาม <laughs> กะเพิ่นถามมาบอกว่าพี่เพิ่นว่า เลื่อยไอ้บา บาหัวจักรกับบาหัวเรียบเนี่ย แบบไหนมันดีกว่ากันเพิ่นว่า แบบไหนมันดีกว่ากัน คือมัน ถ้าอันนี้เนี่ยถ้าตอบในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนาะ ผมว่ามันมันดีทั้งสองแบบมันดีทั้งสองแบบนี่แหละพี่น้อง แต่มันมันมันอยู่ที่อยู่ที่หน้างานว่าเราจะเลือกใช้ซะมากกว่า เออว่า เราใช้ถูกประเภทไหม เออคือจังแบบเนี้ย อันนี้เป็นบาร์หัวจักรเนี่ยใส่โซ่ สามทับแปด พี แบบเนี้ย อืม คือ บาร์แบบเนี้ย มันต้องเอาไปตัดไม้เล็กมันสิเหมาะพี่น้องอืมเพราะว่าอย่างเพราะว่า ร่องบาร์มันเล็กเออและโซ่มันก็เล็กด้วย มันจะตัดเร็วพี่น้องมันตัดเร็วตัดไวตัดง่าย บ่เปลืองน้ำมัน อืมแต่ถ้าเอาบาร์แบบนี้ แล้วก็ใส่โซ่เล็กเนี่ยไปตัดไม้เนื้อแข็ง แถมยังเป็นไม้ใหญ่อีกเนี่ย มันก็บ่เหมาะพี่น้องเออพอมันไม่เหมาะนี่ เราก็จะมองว่าโอ๊ยไม่ได้เรื่องเออใช้ไม่ได้เรื่องเลยเออตัดก็บ่เข้ามันสิเป็นแบบนั้นไงพี่น้องเออ เพราะฉะนั้นนี่ บาร์หัวจักรกับบาร์หัวเรียบนี่ ผมถึงบอกว่ามันมันดีหรือไม่ดีนี่ มันอยู่ที่คนใช้งานพี่น้องเออมันอยู่ที่คนใช้งาน เออแต่ถามว่าผมมักแบบไหน ผมมักทั้งสองแบบพี่น้องเออ แต่ ผมจะเลือกใช้หน้างานที่มันเหมาะสมซะมากกว่า อ่าคือจั่งโซ่บาร์หัวจักรแบบเนี้ย มันจะไหลลื่นดีพี่น้องมันไหลลื่นดีอืมแล้วก็มันเหมาะกับโซ่เล็กอืมและเหมาะเหมาะกับโซ่เล็กตัดเร็วตัดง่ายตัดคล่องเพราะฉะนั้นเฮาก็เอาไปตัดแต่งกิ่งมันตัดแต่งกิ่งเล็กๆมันนะตัดได้พี่น้องมันสิมันสิประหยัดน้ำมันแล้วมันก็สิตัดเร็วมันก็แล้วมันก็จะ ถนอมเครื่องยนต์ด้วยเพราะว่าเฮาเฮาบ่ได้เร่งกดอิหยังมากมายมันก็ขาดแล้วแม่นบ่ แต่ถ้าเป็นบาร์ หัวเรียบแบบเนี้ย มันจะเหมาะกับโซ่รุ่นกลาง สามทับแปด พี รุ่นกลางเพราะฉะนั้นนี่ เวลาเฮาไปตัดนี่ โซ่มันก็จะใหญ่เออคองมันก็จะใหญ่คองที่เราตัดลงมันก็สิใหญ่เออมันก็ทำให้เรานี่ต้องเร่งเครื่องเพิ่มขึ้นไปอีก มันก็เฮ็ดให้เรานี่เปลืองน้ำมันเข้าไปอีกเออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องอยู่ที่หน้างานพี่น้องเออถ้าเป็นบาร์ ถ้าเป็นบาร์ไอ้หัวเรียบแบบนี้ อืมแล้วเป็นโซ่กลาง เราก็เอาไปตัดหน้างานที่มันเป็นไม้เนื้อแข็งเออมันมันจะมันจะดีกว่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ สำหรับ เอฟ ซี ที่ถามมานี่ ว่าตัวไหนมันดีกะ มันดีทั้งสองแบบเลยพี่น้อง เออมันถามว่ามันทนตัวไหนมันทนกว่ากัน มันก็ทนในสไตล์ของมันเองนะพี่น้องเออคือจั่งแบบนี้ถ้าเอาไปใช้งานหนัก มันก็บ่ทนแล้วแม่นบ่แต่ถ้าเราไปใช้งานไอ้ตัดแต่งกิ่งไม้นี่มันก็ทนพี่น้องเผลอๆมันจะใช้ดีกว่าบาร์หัวเรียบซะด้วยซ้ำแม่นบ่มันมันเพราะฉะนั้นนี่ มันอยู่ที่หน้างานที่เราจะเลือกใช้พี่น้องเออ ถามว่าผมแนะนำให้ใช้แบบไหน ระหว่างบาร์หัวจักรกับบาร์หัวเรียบ ผมก็แนะนำให้ใช้ทั้งสองแบบพี่น้องเออเพราะว่าหน้างานเรามันมีหลากหลายพี่น้องเออมันต้องเบิ่งหน้างานเป็นหลักเอออยู่ที่เราเลือกใช้ เออของน่ะมันดีดีหมดนั่นแหละพี่น้องเออไม่ว่าแต่ แบบไอ้หัวเรียบหรือว่าหัวจักรมันดีหมดแหละแต่ทีนี้ เวลาเราเอาไปใช้นะเราต้องเบิ่งความเหมาะสมพี่น้องดูความเหมาะสมมันเป็นหลักเออบ่บ่แม่นว่า เอาโซ่น้อยบาหัวจักรนี่ไปตัดไม้ใหญ่ตัดไม้เนื้อแข็ง มันก็บ่เหมาะแหล้วเนาะแม่นบ่เออแต่อันเนี้ย แต่ดันเอาไอ้ไอ้เอาโซ่ใหญ่เออบาร์หัวเรียบอันเนี้ยเออไปตัดแต่งกิ่งมันมันมันก็มันก็ทำให้อืดมันก็ทำให้มันช้าแม่นบ่เพราะฉะนั้นนี่ ใช้งาน ให้มันเหมาะ กับประเภท ของที่เราซื้อมาพี่น้องเออ สำหรับถ้าให้ผมแนะนำผมก็จะแนะนำว่า อันเนี้ยมันเหมาะกับตัดแต่งกิ่งไม้เล็กๆพี่น้องเออไม้ที่ไม่ได้แข็งมาก เออเพราะมันมันเหมาะกับโซ่เล็กไงเออแต่อันเนี้ย บาร์หัวจักรเอ้ยบาร์หัวเรียบเนี่ย เราต้องใส่โซ่กลางโซ่กลางมันใหญ่โซ่กลางเนี่ยมันแข็งเราก็สามารถตัดไม้เนื้อแข็งได้เนี่ย เห็นบ่คือมันต้องใช้งานให้ถูกประเภทพี่น้องมันถึงสิดีเออเหมือนกันกับซื้อเลื่อยยนต์เนี่ยเออบางคนก็บอกว่าให้เอาแพงๆไปเลยมันดี แต่สำหรับผมผมคิดว่าเครื่องตัวละพันกว่าบาท มันก็ดีเหมือนกันพี่น้องแต่มันอยู่ที่อยู่ที่เราใช้เนี่ยเออมันอยู่ที่หน้างานเราใช้เราใช้ถูกประเภทของมันบ่ เออคืออย่างรถไถเนี่ยบางคนก็บอกคูโบต้าดีหรือบางคนก็บอกว่าจอห์นเดียร์ดี มันดีเบิดนั่นแหละพี่น้องมันอยู่ที่หน้างานที่เราใช้ เออ บางคนเอาคูโบต้าไปดันนาแบบนี้นะมันมันสิดันได้บ่ล่ะ มันก็ดันได้อยู่พี่น้อง แต่ว่ามันอาจจะดันไม่ดีเท่าจอห์นเดียร์เพราะว่าน้ำหนักมันน้อยแม่นบ่เออแต่ถ้าเรื่องไถนี่คูโบต้านี่ ไถนาน้ำไถนาหล่มนี่ไถได้ดีกว่าจอห์นเดียร์เออแม่นบ่เพราะฉะนั้นนี่ บาหัวจักรบาหัวเรียบมันก็คือกันพี่น้องเออมันอยู่ที่หน้างานเฮาสิใช้เฮาสิเลือกใช้ใช้ถูกประเภทบ่ เออก็ประมาณนี้พี่น้องเล่าสู่กันฟังเออสำหรับใครที่จะซื้อบาหัวเรียบหรือบาหัวจักรตัดสินใจบ่ถูก เออก็ลองไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง มันอยู่ที่หน้างานพี่น้อง มักตัวใดเอาตัวนั้นแหละพี่น้อง โอเคซ้ำนี่ล่ะ